ทุกคนสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยากมากิน หมักตาล ที่ผม เพิ่งไป ทำการปอกเปลือกมาครับ กินกับ เฮรยอย เฮรบอย นะครับเราก็จะมากินกันนะครับ ดูความหนึบหนับของมันนะครับ มา มารุยดีกว่า โอ้ยเดี๋ยวชิมปกติก่อนดีกว่า นี่เซตของหวานเลยดีกว่า ขอโทษเขากับอภัยนะคะ อืม อืม อืมคำนั้น อืมเป็นเป็นไปดู อืม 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 มันมีความจืดครับ ดูครับทุกคน อืมไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อืมแล้วต่อไปก็ ลองกินกับ เนตบอยตอนนี้มันมืดลื่นมากครับผมก็เลยต้องกินค่อนข้างความลำบาก เดี๋ยวนะ ครับดูครับ อือฮึ ลุย อืม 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 อืมกับเดี๋ยวมั้ง อืมมันมีความ มันไม่ค่อยเข้ากันมันก็เข้าอยู่ ลดความคาวได้แบบมันไม่คาวเขาเรียกว่าเลี่ยน ผมบางคนไม่ค่อยชอบกินต้นหมากตาลเพราะไม่รู้ ตอนแรกก็อร่อยนะพอกินไปกินมามันก็เลี่ยน อืมคำนี้ขมเลย อืม คำสุดท้าย <laughs> คราวหน้าไม่หากินนะครับ <laughs> อืม อืม อืมไม่อร่อย ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็ ต้นตาลลูกนี้ฉ่ำอร่อย แต่ผมไม่ชอบก็เลยบอกว่าไม่อร่อย แต่มันฉ่ำดีครับ มีเนื้อแบบออก texture แบบ นุ่มนิ่มกรุบกรอบ แต่จริงก็แข็ง แล้วก็ ใส่เฮลบอยเข้าไปก็รสชาติดีขึ้น อ่าก็ดีขึ้นเยอะ เยอะเลยครับ อ่าตอนนี้ก็ขอขอบคุณครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องลาจากกันแล้ว บ๊ายบายครับ ฝากติดตามช่อง Animal Play to Game นะครับ แล้วก็เพื่อนของผมก็คือไซตามะนะครับ หรือดิวอะไรสักอย่างนะครับ ขอขอบคุณครับที่รับชม